ต้อย เดี๋ยวซ้อมคู่ป๊อปรอบหนึ่งสิ
ป๊อปไหนป๊อปหญิงป๊อปชาย
เนี่ยป๊อปชาย
โอเค
เขาแข่งวันเสาร์ ไม้อะไรมาตีวันนี้
ไม้ฟีฟ่าไปตีมันเหมือนพี่ ไม่คาดหวังแล้วตีมันของเดียวกันเลย
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่คาดหวัง
แม็กมันชอบตีไม้ตรงนี้
ใช่ไม้กระด้างกระด้างหน่อย ไม่ชอบไม้นิ่มๆพวกพี่ชอบตีไม้นิ่มๆเลย
เราแก่แล้ว
ไม่ชอบไม้ feel นี้อยู่แล้วชอบตีซัน
แม็กกับฟีฟ่าตีไม้เดียวกันคือ
แต่ถ้าซันมันหักอ่ะ ปวดใจไง
ไอ้ซันเมื่อก่อนเราก็ตีซันกันซัน 900
ปวดใจทำไมในเมื่อใช้ฮาบอเทค
ซันมันหักไปสามไม้แล้วปวดใจไม่อยากใช้แล้วอะ
เอา
รอมันออกมาใหม่ก่อน
มันพอมาตัวไม้มันยกไปทั้งกล่องเลย
นาดาไปฝั่งนู้นไป
แล้วผมก็ไปซื้อมาอีก เยอะแยะแล้วก็เคลมแล้วก็ซื้อแล้วก็
ไม่ผมมีแรงอยู่ซัน
ไม่ผมไม่อยากได้แล้วมันหักอีก
ฮาบอเทคก็มี
พี่รู้ปะ ซันบวกกันเนี้ย
อันนี้ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เป็นเหี้ยเลยซันไม่หักเลย
โอ้ยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เป็นไรเลย
เบส X100 ที่ใช้ได้แต่เบส X100
อีกร้อย2,000เหรอ
ก้านมันไม่ยาวกว่าซันหรอ
เท่ากันเลย
อ๋อแต่หน้าไม้ไม่ตียากกว่าซันหน้าไม้ตีง่ายกว่า
อันเนี้ยมันตี
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือน
อันเนี้ยหน้าไม้มัน
เหมือน
หน้าไม้มันแบบซันพี่
ไม่เหมือนหัวซันจะแคบกว่านิดนึง
นี่เอาซันมาเทียบเลย
อันเนี้ยหน้าเดียวกับซันเลยซัน
ผมมาตีซันมา
พวกแม็กตีซันกันมาต้องเยอะ
ใช่เหรอวะ
ใช่
มันเอาไปเท
อันนี้ซื้อสองอันเลยเหรอ
ใช่
แล้วทำไมถึงไปเจอมันได้
ฮะ
ทำไมถึงไป
ไม่คือมันมีอยู่แล้วอันนึง แล้วก็ตีเป็นไม้สำรองไง แล้วพอตีไปตีมาเฮ้ยอีเหี้ยอันนั้นหักแล้วกูก็ เจ็บปวดใจไง
เอาไม้ถูกๆมาตีได้
จริงลีหนิงก้านลีหนิงรุ่นต่ำๆมาตีดี
เออก้านมันนุ่มดีนะ
โยเน็กคือมีตัวนี้ตัวเดียวที่ตีดี
โห ที่สุดแล้วลีหนิงอะก้านแม่งคือ
แล้วดีดง่ายด้วยไอ้เหี้ย
อันเนี้ย control อ่ะ
ไม่ต้องมีฟีคอช่วยมาก้านแม่งดีจริง
เป็นไม้ที่ control แล้วไปตามมือจริงๆที่แล้วแบบไปตามมือตามที่เราแบบอยากให้ไปเลย
มันเป็นไม้ตบเลยดูของ
ยิ่งถูกยิ่งตีง่ายปะโถ
แต่อันเนี้ย ที่หยอด ได้เหมือนมันตัดไม่เต็มมือเลย
หยอก
รู้สึกว่าตัดไม่ลง
อันเนี้ยมันเหมือนไม้ที่แม็กตีแข่งตอนที่แม็กเอามาแข่ง
แต่
มันจะมีอยู่ไม้หนึ่งที่ก้านยาวๆอ่ะ
นาโน 72 ป่ะดิ
หักหัวหน่อยๆ ไม่
ที่มีตัวซิกเกอร์กับตัว
อ๋อแซดจิกเลอร์
แล้วก็ตัวเรนิเกตที่ไม่เป็นจำไม่ได้ ใช่พี่อันนี้
ทิกเกอร์มันหน้าแคบทิกเกอร์มันเหมือนแซดคอสสอง
ใช่คือมันอันเนี้ยดีกว่าพี่เพราะว่าหน้าอันเนี้ย กว้างกว่า
แต่ถ้ามันตีเหมือนเดิมเลยนะ
ผมตีเหมือนเดิมผมตีไม้อะไรก็เหมือนเดิม จริงๆผมก็เลยไม่รู้กูจะซื้อไม้แพงไปทำเหี้ยอะไร ตีไม้อะไรเหมือนกันเป๊ะเลย
เพิ่งมาคิดได้
เอาจริงๆ
ตีไปเถอะ
แต่หาใช้จนฮาร์เบอร์หักไปแล้วอันหนึ่งนะ
เออกำลังจะแขวนแล้ว
อันไหนล้าวตรงไหนครับ
ถ้าคันล้าวมันจะล้าวอย่างนี้เนี่ยยกอยู่
เดี๋ยวเอามาให้ดู
ก็ได้รอบเดียว ไม่มันเบี้ยวแล้วด้วย
ใช่จะไปห้อยแล้ว
มันเบี้ยวแล้ว
จะตีแล้ว คันที่บ้านก็ไม่ตัดล้าวตรงนี้ ยังไม่เป็นไรเลย มันไม่เป็นไรหรอก เพราะไงไม่ได้ตีอยู่แล้ว หรือว่าตัดแล้วมันจะคงสภาพไม้ได้สวยกว่าวะ
ก็หน้าก็สวยกว่า ตอนนี้มันดึงเบี้ยวแล้วเนี่ย
ตัดปะ
ตัดปุ๊บหักก็เดิม
กดใจเลย ใส่ไปห้อย
โอ้นะครับ ผมไม่ใช่ เริ่มคม ไม่ใช่ตัดคม ขึ้นมาไม่ได้ลองเลย
ซื้อไม้อะไรเหมือนกันเลยที่ตีไม่เห็นต่างกันเลย
เฮ้ยไม้มันทำให้เราตีแบบสนุกขึ้นอย่าสนใจว่าเราจะตียังไง
ได้ปะ
สนใจแค่ว่าเราตีแล้ว happy หรือเปล่าแค่นั้นพอ
ผม happy ไอ้นี่สีสวยผมชอบสีนี้
เออแค่นั้นเอง เราชอบไม้ไหนตีแล้วสนุกเราตีแล้วสนุกก็ตีไปแค่นั้นแหละ
ใช่ไหม ผมสนุกทุกไม้อ่ะ
เออนี่คนนี้สนุกทุกไม้ดูเขา
เออมีของอ๋ออันนี้
ใช่
น้ำหนักเดียวกันเลย แต่อันเนี้ยตีมันกว่า
แต่ที่ถือแล้วเหมือนนี่อันนี้เลย
ใช่ใช่อันเนี้ยน้ำหนัก
ไม่เยี่ยมแค่จะบล็อกเดียวกันเกือบแค่เกือบ
แค่6.4เท่ากัน
ผม6.8นะ
โอ้คุณมีสติ๊กเกอร์หมดเลย
ใช่อันนี้ตัว limited ที่ตัว
โอ้พี่มันมีต้องยื่นเก็บภาษี
แต่สีเนี้ย ยัง สีสติ๊กเกอร์มัน อ๋ออันเนี้ย อีกรุ่นหนึ่งที่อันนี้ก้านเล็กกว่า ก้านหก
ทำไมโลโก้ไม่เหมือนกันวะ
ผสม
ไม่ดูดิ
มันคนละรุ่นกัน
โชว์โลโก้เห็นปะ
อ๋อ
ratio โลโก้ไม่เหมือนกัน
ยืดหดไม่เท่ากัน
นี่ก็เราเอาไม้อะไรมาเนี่ย
อ๋อมันลอก
อ่า
นี่ไง
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือน
ลอก
มันย่อความเตี้ยลงมาความสูงเห็นปะ แต่อันเนี้ยมันดูเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นปะ
เออ
อ๋อพื้นเขาเรียกว่าพื้นที่มันน้อย
ใช่ เป็นหนึ่งที่ให้เราไปตี
มันคือไม้เลย
มันคือไม้แซ่บ
มันคือแค่คอสที่โลโก้
มัน ไม่ใช่มันคือไม้ยี่ห้อเอเชียแต่อันเนี้ยรูปแบบอะทำเลียนแบบแซ่บทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไอตัวขุน ตัวขุนต่าง
balance มันยังเท่ากันเลยพี่ แม่งโคตร
ไอ้เหี้ยเขาบอกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจ
ไอ้เหี้ยโคตรก๊อปเลยสัตว์
ได้รับแรงบันดาลใจมา
ๆแต่ มันตกเวลามันตกมันเข้านี่เข้านี่เพราะก้านมันยาวก้านมันยาวก็หมายถึง
ใช่กัน ถ้าคนเหวี่ยงได้อะ
แต่เกมรับสู้ไม่ได้เลย ไม่ไหว
เออออฟใช้90 V4
ใช่ที่อยู่ได้อยู่ ตอนนั้นเราตีแล้วสองเลย
พี่ลองแล้วเหมือนกันแต่พี่ตีสี่ไม่ไหว
มันก็ให้ดูตีสบายกว่า
ตีสนุกมากกว่าเยอะ
วันนั้นเราก็ยืนไม่
แต่ออฟมันไม่รู้สึกหรอก
เอาหินมาเคี่ยมก็ไม่เป็นไร
เคยดูโลโก้เวลาที่มันปลา
อ๋อมา ได้หมดได้เหมือนกัน
คู่นี้เขาไปแข่ง
ไม่แข่ง เดี๋ยวพี่ต้องซ้อมคู่มันอีก
เอาพูดอยู่แล้วล่ะ เฮ้ยมันจะได้
ไหวหรือเปล่า กูเนี่ย
เค้นหน่อยไง
ไม่ต้องเค้นขนาดนั้นก็ได้ มีช่วงนี้มีไม้อะไรมาใหม่ไหมครับ
รับ รักดีพีเอ็ดบีพี 2,000ไม้เนี่ย
นี่
ใครจะไปซื้อพี่ไหมรักเอ็ดตั้งแต่22,000
ยังไม่อยู่เลย
จะตีกัวเขินไอ้เหี้ย กัวหัก
เออมันคือไม่มีความสุข
ที่บ้านมีทีเด็ดโปรตัว คลาสสิกอยู่อันนึงไม่ได้เอามาใช้เลย
นี่ไง เดี๋ยวก็มีวันหนึ่ง เอาแบบปีหนึ่ง
กลัวเอาไม้มันมาตีแล้วเดี๋ยวหัก
ส่วนมากไปขายเลย วีสี่เอาวีสี่
แต่เอามันซื้อไว้นานแล้ว เนี่ยพยายามจะตีอยู่แต่ตีไม่ถนัดเลย
ตั้งแต่ไม้นี้ตีแล้วรู้สึกว่ามันคือตีเดียวกับไม้รู้สึกวางไว้
ไม้ดีผมชอบมาก
เนี่ยแล้วไม้ดี
รอมีโค้ชปรากฏช่วยเป็น
ไม้ดีไม่ใช่ว่าวัสดุดีไม้ดีคือทำให้เราตีสนุกแค่นั้นพอ
ใช่ มันกล้าตีกล้าเล่น
เราก็เลยซื้อไม้เรื่อยเลย เปลี่ยนไป <laughs> ซื้อ
แล้วก็ไปซื้อไม้สั่ง
ให้มันเจอใช่ให้มันเจอ
ขายซื้อขาย ซื้อขายซื้อขายเรามีไม้ประจำอยู่ไง
อ่า
เดี๋ยวเพื่อไอ้นบมันจะขอสปอนเซอร์ให้คอมพิวเตอร์ให้เผื่อได้ ต้องทำรีวิวให้เขาหน่อย
จริงๆพี่ก็ จริงเหรอพี่น่าจะได้
แก่ไอ้เหี้ยดูสิดูสิ
โอ้ ไอ้เฟิร์สยังได้เลย แต่มันอันนั้นมันโดนในร้านเกม
เขาเจ้าของ อะไรนะ
มันโดนยอดร้านเกมไง ไม่ให้
โอ้โหไส้ กูกลัวกูจะโดนกันเองแบบนี้
ตาหลุดอีกแล้ว
ยังไม่ค่อยอยากไหนเท่าไหร่ พรุ่งนี้ต้องเก็บแรงไว้ทำงานพรุ่งนี้งานเยอะโปรเจกต์ ล่าสุดกูต้องไปช่วยทำมูลนิธิอีกนายที่จันทบุรี ที่บ้านทำอะไรนะ ฟังอะไรวะ ฮะ ขนมปังอะไรนะยี่ห้ออะไรฟองเขา
แป้ง
ปั้นแป้ง ไม่มี สั่งได้ปะ เป็นแป้งแบบไหน
นี่ไง
พันธุ์ไทยเหรอ หรือว่าส่งพันธุ์ไทย
เมซอน
อ๋อเหรอ ยี่ห้ออะไรวะ ทำไมไม่กูไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้เลยวะ เอาเข้าแล้วเหรอ
เข้าโอ้ยเข้าไปหลายที่แล้ว เข้าไป500 กว่าที่แล้ว
แค่เนี้ยรูปเดียว
ผมส่งไปผมก็ดู
โอ้
เห็นไม่ยังไม่
แล้วไม่เข้าเซเว่นเหรอ เข้ายาก
ไม่ยากมาโดน
โรงงาน
กดสูตร
ไม่ธรรมดา
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีใครอยากขาย
อ๋อเพราะว่ามันพวกแป้งกับผงใช่ไหม
ใช่เขาให้สุ่มหมดเลย
มันทำตัวเป็นครีม ไม่ใช่นะ
มันเอาเงินผมอะ ที่อื่นปลาเมาส์โดนกระทืบอะ ดูปลาเมาส์ใหญ่เริ่มขนาดนั้นยังโดนกระทืบเลย ไหวเหรอแล้วเราตัว
แล้วตอนนี้ส่งกี่ที่
ถ้าเดี๋ยวนะอเมซอน350พันไทยอีก
เฮ้ยอันนี้น่ากิน
พันไทยอีก400 กว่า แล้วก็บางจาก
แล้วฝอยทองรับจากไหน
ฝอยทองเหรอ มันมีคนทำส่งอ่ะ ชื่ออะไรวะ
บ้านทองหยอด
ไม่ใช่
เอาไหม เอาไหมเอาฝอยทองบ้านทองหยอดไหม
แพงไหม
ไม่รู้เดี๋ยวว่าเขาแพ็คให้เอาไหมล่ะ
เอา
เรื่องเดียว
แต่ได้ยังได้เส้นสาย
ถ้าเอาจะได้เดี๋ยวเราคุยกับถามเพื่อนให้ คือไอ้เป๊กมันเป็นรุ่นเดียวกับพี่ไงเรียนห้องเดียวเรียนเอกเรียน
อ๋อ
major เดียวกันแล้วมันจะมีเพื่อนอีกคนที่อยู่กลุ่มเดียวกันอ่ะมันไปช่วยดู consult ตั้งแต่สร้างโรงงานใหม่จนตอนนี้ก็ยังทำอยู่ จนมันเข้าเซเว่นไปแล้วอ่ะ ถ้าสนใจจะได้ลองถามให้ว่ามันส่งเพิ่มหรือเปล่า
ก็น่าจะส่งแหละมันเป็นแบบ mass product
คือมันก็ได้ไงมันไม่ได้เสียอะไรเข้าใจไหมแต่ว่าแค่ราคาแค่นั้นเองว่า ก็ถ้าเอาเดี๋ยวกูถามเดี๋ยวกูบอก contact เอา
ได้ ได้ราคาดี
อืม เอาเถ้าแก่น้อยปะล่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำได้ไหมทำรายการเถ้าแก่น้อยได้ไหม
ใช่
ไส้สาหร่าย
ไม่หนี
ชิคเก้นฮี อันนี้ไส้อะไร
อ๋อลำเดซิ่งนี่
อ๋อแอบ อันนี้อยากกินอันนี้
ไม่ทำ
อะไรขายดีถามแค่เนี้ย
ไอ้ ปูอัดชิคก้อนสังขยา เงินชีส
โอ้ยแล้วอย่างนี้เก็บของไงอ่ะ มันสต็อกไม่ได้นะ
ตู้เย็น
ไม่เวลามึงทำอ่ะ
ทำมาต่อวันเลย
ก็ทำสดตลอดใช่ป่ะ
ทุกวัน
ก็คือต้องเคลียร์
ใช่ทำทุกวันกินทุกวัน
ทำส่ง ทำแล้วส่งเลยแบบนี้ป่ะ
ใช่ทำวันนี้ส่งพรุ่งนี้
อ้าวแล้วเออพี่อยากรู้ว่าแล้วเราประเมินยังไงว่า เขาอ๋อแปลว่าเราต้องชัวร์แล้วว่าเขารับเขาต้องรับทุกวัน
รับออเดอร์เท่าไหร่แล้ว ใช่
แล้วเขามีแบบรับไปแล้วขายไม่หมด
แล้วแต่แบบดีล อย่างอเมซอนของบางที่ก็ขายขาด
ก็คือขายซื้อเลยซื้อขาด
ใช่บางที่ก็รับคืน
อ๋อเรารับคืนถ้าไม่หมด
แต่ว่ามันจะคนละราคากัน40 บาทกับ 38 อะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วเราบอกว่าเรารับ
แล้วเขาก็ไปขาย 60
เออเรารับคืนแค่10 หรือ 20%เท่านั้นแบบ
อ๋อถ้าหมดถ้าไม่หมด
อืม แต่ว่าถ้ามันเยอะมากคือเราจะไม่รับนะ ไม่ต่างกันหรอกถามราคาก็เท่ากันอ่ะ เพราะกูรับคืน20กูก็ลดให้มึง20แล้วถ้ามึงอยากได้แบบไหนอ่ะ
หา
ได้ ขายของขายยากนะจริงๆขายของ
นะ ไม่ถ้าจริงๆถ้าขายแบบ B2C อ่ะ
อืม
ยาก นอกจากว่ามึงแบบแจ็คพอตเหี้ยแม่งเป็นไวรัล
ใช่
เหมือนอีอะไรอะไรปังนะ อะไรชี้ปัง ชิโอปังอะไรนั่นอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
คือขาย B2C อ่ะเหนื่อยมันต้องขายอันนี้แหละ ก้อนใหญ่
เราจริงๆไอปังพวกนั้นอ่ะมันดังได้อยู่แป๊บเดียวนะ
ใช่มันอยู่แป๊บเดียวมันเป็นขนมปังกระแส
อืมแล้วก็บิน พวก sourdough พวกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ ถึงกอบโกยได้ช่วงนึงไง
อืมได้แป๊บเดียว ถ้าเกาะกระแสอยู่ไม่ไหวก็ตาย
แล้วพอชิโอปังมาปุ๊บมึงเห็นไหมล่ะคู่แข่งมาเพียบเลยเพราะว่าร้านอื่นทำได้หมด
ใช่มันก็ไม่ได้ยากเลย
เออ
ถ้ากูทำตามกูก็ทำได้
ใช่ อ่ะแล้วตอนเราไปดูพันไทยเราเข้าไปหรือว่ามี connection
พันไทยเหรอพันไทยมาขอ มาคุย เพราะว่า
ขอแบบไปส่งไปวางร้าน
ใช่
แต่ว่าต้องเราก็ขายดีอยู่แล้วดิ
ขายดีอยู่แล้วพี่ ตอนแรกเราส่งอเมซอน300สาขา แล้วอเมซอนอ่ะ ดิวเริ่มเพี้ยน สัญญามันเริ่มมันจะหมดอายุสัญญาแล้วเขาก็ส่งดิวมาที่มันแบบ
ไม่โอ
เออไม่โอผมก็บอกว่าไม่เอาไม่ต่อ ไม่ต่อก็ไม่ต่อพันไทยก็เลยเสียบมาเลย
แต่พันไทยก็เริ่มขึ้นนะเพราะว่าช่วงนี้พี่เห็นร้านกาแฟ
เยอะ
เขาเรียกว่าอะไรเขา เริ่มทำดีกว่าพวก
ใช่
เริ่มแบบพวกน้ำรถน้ำต่างๆเริ่มแบบมี seasonal เยอะขึ้นเมื่อก่อนตอนแรกไม่มีเลย
ใช่อาดีไม่เก่งชุดใหม่อีกแล้วไอ้ที่สองที่หลายแม่งทำแบบ
ใช่ เพราะ ที่รู้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่พี่ทำเกมอ่ะทำแดกอะ
เออ
กูดีลกับพันไทยเฮียไม่มีเฮียอะไรเลยถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้อาดีแม่งเก่งแบบ